วิด-19 แบบนี้ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ยังคงทำงานหนักกันเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โดยวันนี้เองตำรวจภูธรภาค 5 ค่ะมีการแถลงผลการกวาดล้างอาชญากรรมในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ก็มีทั้งคดีการพนันนะคะคดียาเสพติดการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายรวมไปถึงอีกหนึ่งตัวเลขที่เพิ่มสูงขึ้นเลยก็คือการหลอกลวงประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียค่ะ ทางด้านของพลตำรวจโทปิยะตาวิชัยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 นะคะแถลงผลการระดมกวาดล้างอาชญากรรมในภาคเหนือในห้วงวันที่ 20-31 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะโดยมีการจับกุมทั้งหมด 9,053 คดีจำนวนผู้ต้องหา 7,606 คนประกอบไปด้วยความผิดเกี่ยวกับการพนันยาเสพติดการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนความผิดเกี่ยวกับสถานประกอบการการจับกุมบุคคลตามหมายจับและอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเช่นการหลอกจำหน่ายสินค้าออนไลน์ผิดกฎหมายการเผยแพร่ข่าวปลอมนะคะการล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กหรือว่าสตรีทางอินเทอร์เน็ตและค้ามนุษย์การพนันออนไลน์รวมไปถึงอาชญากรรมข้ามชาติค่ะ
พร้อมทั้งมีการแถลงการจับกุมยาเสพติดรายใหญ่ 3 คดีค่ะ ก็คือคดีตรวจยึดยาบ้า 7,970,000 เม็ด พร้อมรถยนต์ขนส่ง 1 คัน ที่จุดตรวจแพร่ธรรมาราม อำเภอเด่นชัย คดีจับกุมยาบ้าเกือบ 599,600 เม็ด ไอซ์ 41 กิโลกรัม ที่ด่านตรวจเสลียมหวาน อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง และคดีตรวจยึดยาบ้า 320,000 เม็ด ที่ช่องทางธรรมชาติ บ้านป่าซาง ตำบลเกาะช้าง อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงรายค่ะ
ทางนี้เองนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ขอความร่วมมือประชาชนค่ะช่วยสอดส่องดูแลบุตรหลานบุคคลใกล้ชิดหรือว่าบุคคลที่มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดภายในชุมชนของเรานะคะสามารถแจ้งผ่านสายด่วนยาเสพติดหมายเลข 1599 หรือว่าสายด่วน 191 รวมไปถึงแอปพลิเคชัน Police I Alert You ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะก็เพื่อจะช่วยกันในการปราบปรามอาชญากรรมยาเสพติดต่างๆให้หมดไปจากสังคมไทยนะคะ ถือว่าพี่น้องประชาชนเองก็ถือว่าเป็นกำลังสำคัญที่จะช่วยเจ้าหน้าที่เพราะว่าอยู่ในชุมชนอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ช่วยกันสอดส่องดูแล